คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมและทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม เพนด้าสล็อต นะฮะ วันนี้จะพาทุกคนมาปั่นเกม Wild bandito นะครับเพื่อนๆจะมาดูกันเลยนะครับว่าพกทุนมาที่ หกพัน เครดิตนะฮะแล้วจะ bet ให้เพื่อนๆดูที่ สองร้อย นะครับ เดี๋ยวมาช่วย Panda ลุ้นด้วยนะครับ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับเขาก็มี สัญลักษณ์ตัวคูณนะครับที่เพิ่ม เงินรางวัลให้เรานะครับ แล้วก็มี สัญลักษณ์กรอบทองนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนจะได้เห็นไหมนะครับ ในเกมนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะได้เจอมันหรือเปล่านะฮะแต่น่าจะได้เจอนะฮะ มาดูตัวจ่ายกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนฟังคร่าวๆนะครับ เกมนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ scatter นะฮะเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับ เราต้องการ สาม ตัวนะครับ เพื่อที่จะเข้า free spin นั่นเองนะฮะแล้วก็สัญลักษณ์ตัวแพงที่สุดนะก็จะเป็นสัญลักษณ์ จอมโจรนะครับที่ใส่หน้ากากแล้วก็ถือปืนอยู่นะฮะใส่หมวกในสไตล์เม็กซิกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์กีตาร์นะครับที่จ่ายต่อลงมานะครับ แล้วก็สัญลักษณ์หมายเลขสิบนะครับเช่นเคยนะครับ ตัวจ่ายถูกสุดนะครับเพื่อนๆ สัญลักษณ์กรอบทองนะครับ ก็ทุกๆ ครั้งนะที่มีสัญลักษณ์กรอบทองตกลงมา แล้วมีการชนะเงินรางวัลนะครับ สัญลักษณ์กรอบทองตัวนั้นนะฮะจะกลายเป็นสัญลักษณ์ Y นั่นเองนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับตรงเลขสิบที่มันมีกรอบสีทองนี่ฮะพอแตกมันก็จะกลายเป็น Y นะครับ ถ้า A แตกก็จะกลายเป็น Y นะครับเพื่อนๆ ตัวคูณนะครับทุกครั้งนะครับจะเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ และเมื่อรางวัลแตกนะครับ ตัวคูณจะขยับไปนะครับเป็นลูกโม่ปืนอย่างที่เห็นนะสอง สามเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆ คูณได้สูงสุดถึงคูณห้าเลยนะครับ และเกมนี้นะฮะก็ น่าสนใจมากนะครับ เขามีฟีเจอร์สัญลักษณ์กรอบทอง แล้วก็มี สัญลักษณ์ Y นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มี ฟังก์ชันตัวคูณนั่นเองครับที่เป็นจุดเด่นของเกมนี้นะฮะเพื่อนส่วน story ของเกมครับเดี๋ยวแพนด้าจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็เป็น เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับจอมโจรนะครับเพื่อนๆอากิล่านะครับซึ่งเป็นทีมโจรสามคนของชาวเม็กซิกันนะครับที่ทำงานตามชายแดนของแนวเม็กซิโกนะครับพวกเขาปลอมตัวเป็นนักดนตรีนะครับและก็จะแสดงดนตรีในตอนกลางวันนะครับเพื่อนๆและจะแสดงจากอีกเมืองหนึ่งย้ายไปเรื่อยๆนะครับย้ายไปเรื่อยๆนะครับและพอตกกลางคืนนะครับเขาก็จะออกไปปล้นเหมืองทองคำนะครับ ก็ เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้นะครับ และ ไม่มีใครสามารถจับเขาได้นะครับ เพราะว่าเขารวดเร็วปานสายฟ้าฟาดนะครับ และเขา ก็และนายอำเภอก็ได้ตั้งรางวัลนำจับนะฮะถึง สามสิบ ล้านนะครับ ถ้าใครจับอากิล่าได้นะแก๊งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหรือตายนะครับ ก็จ่ายรางวัลให้เลยนะครับ สามสิบ ล้านนะครับ แต่ก็ไม่มีใครจับได้นะครับ เพราะว่าเขาเหมือนกับมีวิชาครับที่แบบ เร็วมากครับเป็นเป็นอะไรที่เร็วมากนะครับ จับไม่ทันนะครับเพื่อนๆ ก็ เรื่องราว story ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่ะ มาดูเกมกันต่อนะครับ ผม bet ที่ สองร้อย เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องรอเข้า free game นะครับ เพื่อที่จะได้เงินรางวัลเยอะๆนั่นเองนะครับ ไม่มีฟังก์ชันการซื้อ free spin นะครับ เกมนี้นะครับเพื่อนๆ มีแค่สัญลักษณ์กรอบทองแล้วก็มีตัวคูณนะครับ ที่เป็นลูกโม่ปืนอยู่ด้านบนนะฮะเพื่อจะเห็นมันหมุนทุกครั้งที่มันมีการแตกของเงินรางวัลนะครับ มานะครับ เกมนี้เราก็ต้องลุ้นตัวแพงนะฮะที่ใส่หมวกถือปืนนั่นเองนะครับ นั่นเป็นสัญลักษณ์จอมโจรนะครับ อ้าวมาครับ free spin นะฮะ สิบสอง free spin นะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆ มาดูกันนะครับ ว่าในฟีเจอร์ free spin มันจะมีอะไรเด็ดๆบ้างนะฮะ scatter เขาสวยมากเลยนะครับ เกมนี้ภาพสวยงามนะฮะ มาดูกันนะครับ ตัวคูณจะค้างค้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ตัวคูณจะค้างอยู่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่คูณสามนะครับ แตกอีกก็คูณสี่นะครับ คูณไปเรื่อยๆนะฮะ และสัญลักษณ์กรอบสีทองนะครับ จะตกลงมาในเพลาที่สามนะครับเพื่อนๆ ในวงล้อที่สามนั่นเองนะฮะ ทั้งแถวนะครับเพื่อนๆ คล้ายๆ Stack Y นะฮะของ Pragmatic Play นะฮะที่จะมีในเกมเขานะ มันจะเป็นสัญลักษณ์ Y ทั้งแถวนะครับ แต่อันนี้จะกลายเป็นสัญลักษณ์กรอบทองทั้งแถวนะฮะมาดูกันนะฮะ และสามารถรับ free game ซ้ำได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้สัญลักษณ์ scatter เข้ามาอีกสามตัวนะฮะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ไหล combo มาเยอะ ห้าพันสองร้อยสิบ นะครับ free game มาเร็วพอสมควรนะครับ รอบนี้ยังไม่ถึง ห้า นาทีเลยนะครับ free game เข้าแล้ว ตัวคูณจะค้างอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่คูณสิบแตกมาหน่อยแหมคูณสูงแต่ไม่แตกนะครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไรครับ เพิ่งเริ่มฮะ ก็โอ้ไม่น้อยนะครับสำหรับ แต่ก็ไม่มากนะครับสำหรับ bet สองร้อยนะครับ เจ็ดพัน นะฮะช็อตนี้ได้มานะครับ แล้วดูนะครับว่ามันจะมาให้อีกไหมนะครับ free game นะครับ เกมนี้แพนด้าพกทุนมาที่ หกพัน เครดิตเท่านั้นนะครับ ไม่ได้พกเยอะนะครับนี่ครับ ตัวคูณก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะส่วนค่า อาร์ ที พี ของเกมนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเจ็ดสาม นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่มีค่า อาร์ ที พี สูงเป็นอันดับต้นๆของค่าย พี จี เหมือนกันนะครับ Return to Player นะครับ เป็นค่าการจ่ายเงินของตัวเกมนั่นเองนะครับ ก็เท่าที่ Panda ไปอ่านมานะครับ เก้าสิบหกจุดเจ็ดสาม คืออะไร เก้าสิบหกจุดเจ็ดสาม ก็คือเมื่อเรา bet ไปที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งร้อย นะฮะ เครดิตนะฮะ แล้วเรามีโอกาสที่จะได้เพิ่ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดสาม เครดิตประมาณนี้นะครับ ก็คือมันเกมมันจะมีโอกาสจ่ายให้เราประมาณนี้นะครับ หรือมากกว่านะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็แพนด้าอยากฝากกดติดตามนะฮะกดกระดิ่งนะครับ ติดตามคลิปดีๆจากแพนด้านะครับ มีเกมใหม่อัปเดตแพนด้าจะรีบเล่นมาให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่า มันมีฟังก์ชันอะไรนะฮะ จะทำมินิรีวิวเล็กๆนะครับ story ของเกมมันคืออะไรนะฮะ ฟังก์ชันนี้มันคืออะไรนะฮะ สัญลักษณ์ตัวนี้มีหน้าที่แบบไหนนะครับ Y ตัวนี้ทำงานยังไงนะฮะ เพราะ Y ในแต่ละเกมและแต่ละตัวแล้วเนี่ย มันจะทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ แม้กระทั่ง Y ตัวเดียวกันเนี่ยฮะ เมื่อเข้า feature ไปแล้ว free spin ไปแล้ว Y ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่อีกคนละแบบนะฮะ แต่ละเกมนี้จะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆแพนด้าก็จะรีบทำคลิปดีๆมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ฝาก กด Subscribe กด กระดิ่ง กด ไลค์ กดแชร์ให้ Panda ด้วยนะครับ ช็อตนี้ได้ สี่พันหนึ่งร้อย นะฮะ ไหลยาวๆเลยทีเดียวนะครับ แม่ มาดีอยู่นะครับรอบนี้ แต่อย่าประมาทนะครับ เดี๋ยวมันก็จะดึงคืนนะฮะ วันนี้ bet ที่ bet สูงเหมือนกันนะฮะ ถ้าเทียบกับทุนแล้ว แต่ก็วันนี้ก็มาเปิดหน้าแรกนะครับ ก็เสียก็คือเสียครับ ได้ก็ รีบหยุดนะฮะ เดี๋ยวมาดูฟรีเกมเขาจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ Wild bandito นะครับ ถ้าใครอยากจับ โจรได้ก็ต้องตามเสียงดนตรีไปนะครับ story ในเกมเขาเล่ามาประมาณนี้นะครับ นอกนั้นไม่สามารถจับได้นะครับ เพราะเขารวดเร็วปานสายฟ้าฟาดนะฮะ ก็จะออกปล้นเหมืองทองนะครับ แล้วก็จะเอาทองคำไปขายนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเมืองเล่นคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆ ช็อตนี้มาคูณสี่เข้าไปแล้วนะฮะ ก็ได้มา แตกดีนะครับ story ของเกมก็บอกว่าคุณสามารถจับเขาได้หรือเปล่านะ ท้าทายให้เรามาเล่นนะฮะ มาดูเกมกันต่อนะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างฮะ ไหล ไหลดีไหมฮะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เข้ามาเล่นแล้วมันจะแตกดีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เสียก็บ่อยนะครับ แต่แค่ไม่ค่อยได้เอามาลงให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ เมื่อวานก่อนก็เพิ่งโดนแมวกินไปนะฮะ เกือบแสนเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาคลิปมาให้ชมกันนะครับวันหน้านะครับ ซื้อ free spin เพลินไปหน่อยนะฮะ แล้วก็เล่นที่ max bet ด้วยนะครับ bet สองพันเนี่ยครับเพื่อนๆ เศร้าอยู่นะฮะช่วงนี้ กลับมาที่ Wild Bandito เนี่ยฮะ จังหวะที่มันจะเอาคืนเนี่ยมันก็จะไหลคืนไปนะครับเพื่อนๆ ฉะนั้น bet ต้องดูทุนดีๆนะครับ ตอนนี้แพนด้ายังกล้า bet สูงอยู่เพราะว่าแพนด้าได้กำไรมาแล้วนะครับ ก็พกเครดิตมาที่ หกพัน นะฮะ ก็ใกล้จะเกือบหมดแล้วนะครับ <laughs> กำไรที่กำไรมาเนี่ย จากการเข้า free spin แล้วก็แตกนอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ combo ไหลเข้ายาวๆเลยนะครับ ชุดเมื่อสักครู่ มาดูช็อตนี้ก็ไปถึงคูณสี่แล้วนะฮะ คูณห้าเข้าไปแล้วนะฮะ คูณหก โอ้ไม่ใช่คูณห้าครับเพื่อนๆมันยังคูณไปได้เรื่อยๆนะครับแพนด้าต้องขออภัยในข้อมูลที่ผิดพลาดด้วยนะครับแพนด้าเข้าใจว่ามันถึงแค่คูณห้านะครับ เพราะว่าตอนอ่าอยู่ในตารางการจ่ายเงินมันเขียนถึงคูณห้านะครับแพนด้าเลยเข้าใจผิดนะยังคูณไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อเข้า feature ไปแล้วไปได้ถึงคูณสิบนะฮะที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ เข้าใจว่ามันคูณได้เรื่อยๆเฉพาะใน feature free spin นะฮะแต่ไม่ใช่นะครับ ข้างนอกก็คูณไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำให้มันแตกได้นะครับ มันก็จะคูณเพิ่มให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับแหมเริ่มไม่มาแล้วนะฮะ feature ก็ไม่มาแล้วนะครับ แต่แพนด้าเครดิตมานะครับ ตอนนี้ก็ได้มาครึ่งหนึ่งเท่าตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็อาจจะปั่นอีกไม่นานนะครับ เพื่อนๆดูทรงแล้วไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับสำหรับเกม Wild Bandito ในวันนี้และช่วงเวลานี้นะครับแพนด้าก็ปั่นอยู่ที่เวลาเที่ยงนะครับเพื่อนๆ อ้าวมาฮะเนี่ยครับ บอกว่ามันไม่ดีนิดไม่ดีหน่อยนี่มาเข้าให้เลยนะครับ มาดูครับ สิบสอง free spin นะครับ สัญลักษณ์กรอบสีทองนะครับ จะตกลงมาที่แถวกลางนะครับ หรือในวงล้อที่สามนั่นเองนะครับ จะมาทั้งแถวนะครับ ช่วยอะไรแพนด้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ครับ เมื่อเข้ารายจ่ายเนี่ยฮะเห็นเห็นเพื่อนเห็นไหมครับ มันระเบิดปุ๊บจะกลายเป็นสัญลักษณ์ Y นะครับ และสัญลักษณ์ Y เนี่ยมันจะแทนที่ได้ทุกสัญลักษณ์นะครับ และมันจะทำหน้าที่เชื่อมรายจ่ายให้เรานะครับ มีโอกาสที่ชนะเงินรางวัลได้มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าแพนด้าอธิบายผิด คอมเมนต์ด่าได้เลยนะครับ เพราะแพนด้าก็มีความเข้าใจอย่างนี้นะ เท่าที่อ่านมานะครับ แล้วก็เล่นมานะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วหน้าที่มันเป็นยังไง แต่แพนด้าคิดว่ามันน่าจะทำหน้าที่อย่างนี้นะฮะ เหมือนกับว่าเป็นตัวเชื่อมสัญลักษณ์ให้เข้ารายจ่ายนั่นเองครับ เพราะว่า Y มันเหมือนเป็นตัวโจ๊กเกอร์ครับ คือมัน มัน มันเป็นแทนที่ได้ทุกสัญลักษณ์ครับ ยกเว้นสัญลักษณ์ scatter นั่นเองครับ มาดีพอสมควรเลยนะครับ อืม มาแล้วนะฮะ หมื่นสองพันเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้มา Y ทั้งแถวเลยนะครับเพื่อน แตกมานี่ฮะ มันจะช่วยเพิ่มเงินตัวคูณเงินรางวัลให้เราด้วยนะครับ เพราะว่า เมื่อในเมื่อมันเป็นสัญลักษณ์แทนที่สัญลักษณ์ สมมติว่าได้ตัวแพงมานะครับ แล้ว Y อีกสองตัวไปต่อฮะ แทนที่จะได้ตัวแพงแตกไปสองตัว ก็ได้ Y เพิ่มอีกสองก็เป็นสี่นะครับ ก็เท่ากับว่าทำให้เรามีโอกาสชนะเงินรางวัลมากขึ้นนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ super mega ครับ ช็อตนี้ มาดีจริงอยู่นะฮะ เดี๋ยวแพนด้าจะขอหยุดเลยนะครับ เพราะว่าเกิน เกิน เกิน เกินมากไปแล้วนะฮะ เกินที่จะ โอ้โห เกินทุนมาเยอะนะครับ สบายเลยนะครับวันนี้ Wild bandito นะฮะ โอ้โห ตอนเที่ยงนะครับเพื่อนๆ ลองมานั่งปั่นดูนะฮะ บางเกมนี่แบบ ท่านแรกก็ไม่รู้นะครับว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่ว่าช่วงเวลาแบบที่เขากระซิบมาเนี่ยฮะ มันก็ได้ผลนะเพื่อน ต้องเข้าให้ถูกเวลานะครับ สำหรับวันนี้แพนด้าขอหยุดการเล่นไว้ก่อนนะฮะ ก็เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆรับชมคลิปแล้วถูกใจนะครับ แพนด้าอยากจะขอกำลังใจด้วยการกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะฮะ เพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแพนด้านะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แพนด้าด้วยนะครับ หรือและเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรนะครับ ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย หรือว่าอยากจะรับชมเกมไหนนะฮะ แพนด้าจะลองปั่นมาให้นะครับ ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยว่าอยากจะดูเกมนี้นะฮะ แพนด้าไปจัดการมาสิ แพนด้าจะรีบไปปั่นนะครับ มาให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ก็อยากจะฝากอีกอย่างนะครับเพื่อนๆ แพนด้ามีกลุ่มนะครับ กลุ่มไลน์นะครับ แพนด้าพารวยนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนแอดเข้ามานะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ เพื่อมารับช่วงเวลาดีๆนะฮะ ในการเล่นเกมไหน แพนด้าจะลงรายละเอียดไว้ให้อย่างดีเลยนะครับ ถึง ชุดนี้ไม่เข้านะครับ แพนด้าก็มีชุดแก้ให้นะครับ ก็บางครั้งข้อมูลมันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่ามันดีกว่าที่เพื่อนๆ จะไม่มีแนวทางในการเล่นเลยนะครับ แพนด้าก็ได้แนวทางมาเหมือนกันนะครับ ก็เลยปั่นได้ออกมาผลงานเป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนผลงานที่ไม่ได้ก็มีนะครับเพื่อนๆ แต่ไม่ได้เอามาลงแค่นั้นเองนะครับ ก็เพื่อนๆรับชมเกมนี้แล้วก็รู้สึกยังไงนะครับ มีความคิดเห็นยังไงนะฮะ ชอบไหม อยากจะไปเทสไหมนะฮะ หรือว่าอยากรู้เวลาของเกมไหนอีก แล้วก็เข้ามาในกลุ่มนะครับ แพนด้าจะอัปเดตอยู่ตลอดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนเทคนิคพูดคุยกันได้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้ แพนด้า เล่นอยู่ที่ megagameplay dot net นะครับ เพื่อนๆก็อยากฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ลองเข้ามาเล่นดูก็ได้นะฮะ ก็หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ถ้าใครไม่สนใจก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แพนด้าก็มีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ทั้งกลุ่ม ไลน์ นะครับ แล้วก็ค่ายที่เล่นนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ลองเข้าไปตรวจสอบดูกันได้นะฮะว่ามันมีอะไรบ้างน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับวันนี้แพนด้าก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมและติดตามแพนด้านะครับ วันนี้แพนด้าลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ